ซอยพอนะกี้ กี้มาซอยพอนะ เล็กน้อยปีน กี้แก้มกัน ทำแก้ม
มาอีกแล้ว <laughs> เห็นน้องปีนป่ายมาได้เลยกาแฟ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ มันสิแล้วบ่มื้อนี้ขยะนี่หึ
ช่วยกัน เขา
เขาให้มาซอยกันโตละมาป่วน
ช่วยกันเห็นบ่พอเฮ็ดหยัง
นั่น กลุ่มบ่ได้เลย สิขึ้นขี่อย่างเดียว ป่วนน้อย
ให้กินกาแฟหรือว่า
หื ตัวป่วนน้อย เอื้อเอื้อ น่า เอ้ เฮ้ยเฮ้ย
มาซอยกันอยู่นี่ เอามาอยู่นะพ่อนะพ่อประธาน
<laughs> เอาอยู่หลังนี่แล้วเนาะ เออ เออดันซอยเออเออ บ๊บเนี่ย <laughs> ผู้หนึ่งอยู่รถผู้หนึ่งสิขี่หลังโอ้ยไปเกาะหลังกันไป พูดอะพูดอะ เออพี่กาแฟมาละบัดนี้ พี่แตงกวา แตงกวาแตงกวา เออนอนน้ำลายไหลเด้นี่ เป็นขาบอยู่ แม่นบ่ นอนน้ำลายไหลเอ้ยขาบน้ำลายติดแก้มแม่เอ้ย ดมเบิ่งกาแฟเหม็นบ่นอนน้ำลายไหล <laughs> เออ เออแพนด้าดมเออเอาละบัดนี้โดนลุ่มละบัดนี้เออเออ เออไปแล้ว <laughs> เอ้ยหาแม่อาดลาดเลยพุ่น เอ้ยหอดแม่ตึบเลยว่ะ เออ นี่งูบ่มาอีกแล้วกาแฟ กาแฟกาแฟ อีหยังไปไล่น้องเฮ็ดหยังให้น้องเล่นน้ำ อย่าไล่น้อง เล่นน้ำกัน บ่ต้องส่งเสียงเล่นน้ำกัน เห็นพีเตอร์เขาเล่นบ่เขาบ่ได้ส่งเสียงใด น่ะ อืมอืม อืม โอ้ยยังมีแต่คนฮักแท้เอ้ย โซดา โซดาเอ้ยโซดาหาวละเด้อ หาวละเด้อปวดปวดเตะขี้ดินทวนทวนละเด้อ อือหือ ฝุ่นไงง่องเลย โซดาเอ้ยโซดา โซดาเอ้ยโซดา มาจังไดคะ
อยู่ด้วยกัน
ไปเข็นรถช่วยพ่อไป
อ่ะ กินเลย
ไปเข็นรถช่วยพ่อไปเอาขี้ช้างไปทิ้งไปไปโอ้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 ไปจะได้ไปเฮี้ยงกันจังสัน ไปดันรถตัวนั้นนะ
ความ
เอาก็ไอ้เข็นช่วยกันเอาไปเข็นไป เข็น
มากันไหมล่ะ
เข็น นี่จะได้องครักษ์ เอาเลย เล่นกับเจ้าใดเอาเลย ไอ้ คึกคักเลย หาวเลยเฮ้อ เย้ พอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว พี่โซดาก็ตันหน่อย จังใดล่ะบัดนี้ ไปใส่ดีวะ <laughs> กาแฟ ตาเอ๋
อ่อนปีปีเลย
อ่อนพี่ปีแล้วบัดนี้ เออ แพนด้า
กาแฟ ยังหากัน
ไปละพุ่นอาดลาดละพุ่น เฮ้ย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 เบรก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 มีเบรกบ่ มีเบรกบ่ อืม อืม ลูกหลานเต็มเมืองเต็มบ้านเลย พวนพวนพวน เอ๋ แตงกวาเอ้ย แตงกวากับแพนด้าเอ้ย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  พุ่น เอาละบัดนี้ กอดคอ กอดคอตีเขาพ่อใหญ่ลักกี้นั่งเบิ่ง <laughs> อือหืออือหือ อืมเอาเอา ฮึบ โย่ ยกบ่ขึ้นวะ นักตูดเต นักตูดอะยกบ่ขึ้น <laughs> เออบุกขนาดเลย น้อยๆนี่จังได๋จังบุกแท้
กี้มาซอยพ่อนะกี้ กี้มาซอยพ่อนะ เล็กน้อยปีน
อืมอืม
กี้เออ
อืม กี่กระแตงกวา
เออไปเนี่ยขยะกันกลับมา ไม่ได้ไหม
ว่าจะโย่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 แล่นมาจังได ไม่ บ่มีเบรกตัวนี้ เบรกบ่มีเลย
น้อยกวนน้อยกวน เฮ้ย
อืม บ้านอบอุ่นอบอุ่นนะคะ พุ่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> กาแฟว่าเฮ็ดอีหยังว่าซั่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> กาแฟ <laughs> กาแฟงงวะ
เอาไปข่าวมาขอบคุณครับเร็ว ไปข่าวมาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
หนึ่งสอง อุ้ย ตั้งหลักบ่ได้เลยพุ่นพุ่นพุ่น
เอาไปสิ
เอาเอาเอาแล้วเออเออ
ลูกช้างน้อย
โดนลุ่มละเอ้ยจ้างน้อยโดนลุ่มเอ้ย
กินกินกินเก่งมาก
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ เก่งมากเก่งมาก
พี่กาแฟก็ได้ เอ้ย หืมหืม หอมหอมหอม หืมหืมโอ้ยพี่เพิ่นก็นั่งเอาน้องเอ้ยเอ้ยพี่ก็ได้เอ้ย ว้าด่ากาแฟ <laughs> กระโดดหอมพี่ปีติ ไปแล้ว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  เอ้ยอย่าอย่าอย่า มวนคักเลยเนาะมีหมูเหรียญพูดอะพูดอะพูดอะคึกเลยเฮ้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 ย เฮ้ยแม่เขานะกาแฟ <laughs>
มาหาพ่อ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 
ซื้ออยู่น้ำปีปีดีกว่า หิวเขาบ่ตามไป <laughs> เขาบ่ตามไป
มาหาพ่อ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 
จุบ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 
มาหาพ่อ เออมาหาพ่อ
ไปทั้งคู่หาพ่อ ไปอ่อนพอทั้งคู่ พุ่น ทั้งพี่ทั้งน้อง ขี้อ่อนทั้งคู่ ขี้อ้อนหมดบ้านเลย เออ อีหยังคือว่าขี้อ้อนหมดบ้านละบัดนี้เออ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 เฮ้ยเฮ้ยพ่อหายเออ เออ
มา มาให้รางวัลก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
เฮ้ยนอนน้ำลายเหี่ยเบิ่งแน่ไหลหาดแก้มอยู่
หอมแก้มกันหอมแก้มกันจุ๊บกันจุ๊บกัน หอมแก้มกัน
พี่ปีเด้บ่จุบบ่จุบบ่จุบพี่ปีบ่ต้องมาจุบแม่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พี่ปีสิจุบ
จุ๊บพี่ปี จุ๊บพี่ปี จุ๊บหอมแก้มกัน หอมแก้ม
มาอีกแล้ว <laughs> เห็นน้องปีนป่ายมาได้เลยกาแฟ ยันน้องตก ปุ่น
ไปยัง
<laughs> เออเออเออ
กาแฟขาดเลย กาแฟขาดเลย
เออ
เฮ้ยเขาก็ได้
บ่กล้ารอดพี่ปีซ้ำ
เอา เออ เขาว่าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
โอ้ยลูกข่อย <laughs> แล่นหยอกกันกันเลยสิล่มหลุมมันหลาย <laughs> ตกหลุมเจ้าของเออ สาวขี้อ้อน ลูกสาวเฮียนนี่มีแต่คนขี้อ้อนพุ่น เฮ็ดนี่หยังนั่น พุ่น พ่อ เนอะณดากทองว้าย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  <laughs> ปี ไปไปซอยกันเก็บขยะเด้อ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ บายบายก่อนเร็วๆ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตาเหลียก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ค่ะ
บาย บ๊ายบายขอบคุณครับ
ฮึบ เออเอาจังหน่อยก่อนจบคลิปแล้วว่าสันเอ้ยบางพีเปิ้นอ่อนไว้ไหมล่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังตาหักแต่เอ้ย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  เอ้ยเนาะ แม่ก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้นะคะกดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โอ้ยผุดเอ้ยหอมพอละอุ้ยพอหอมพีพี่คนน้องหอมพอเอาเออเฮ้ เอา เกิดการอิจฉาเกิดขึ้นแล้วเอา นั่นดันพ่อออกอีก บ่ให้พ่อหอมพี่ปี เนาะปี
มึงขอหอม
จุ๊บโม
มึงขอหอมไปปีกันนะ มึงขอหอมไปปีกัน
บ่ให้หอมบ่ให้หอม
เอาหอม
บ่ให้หอม บ่ให้หอมพี่ปีนอนถ่าแล้วเนี่ย เออ พุ่นเขาหอมพี่เขาหอมพี่ปีละ อีหยังนั่นไปสำรวจหยังเขา
หอมกัน
ดันหนี
หอมปีกัน
นี่ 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 อี หน่อยเนาะพุ่นไปเก็บขยะว่าสัน <laughs> บอกพ่อไปเก็บขยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาเหลียงมองกล้อง ไปเก็บขยะให้เขา ซอยกันเด้อ